สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ทุกๆคน ต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยสำหรับการกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง การคอมเมนต์ การกดแชร์ และทุกๆกำลังใจ ทุกๆเรื่องราวความรักนะคะ ความรู้สึกที่เข้ามา support ให้กันและกันที่ช่องนี้นะคะ ช่องนี้ก็จะเป็นกำลังใจดีๆนะคะ ส่งพลังงานดีๆให้กับทุกๆคนในทุกๆวันเช่นเดิมค่ะ รับฟังไว้เป็นอะไรที่มีความสุขในทุกๆวัน เป็น guideline เป็นอะไรที่ได้รับรู้ไว้ไว้เก็บไว้ในอนาคตนะคะ ที่เผื่อจะได้เจอแนวนี้นะคะ สอดแทรก guideline ไปเผื่อเจอคนลักษณะแบบนี้ ความสัมพันธ์แบบนี้เป็นยังไงนะคะ ควบคุมอารมณ์ของตัวเองมากที่สุด มีเหตุและผลให้มากๆ เราจะเข้าใจความเป็นไปของความสัมพันธ์นะคะ เราจะต้องมีเหตุและผล มีความเป็นผู้ใหญ่ให้มากๆ ควบคุมอารมณ์ของตัวเอง ไม่ให้สับสน ไม่ให้กระวนกระวายนะคะ กับความสัมพันธ์กับใครที่เข้ามาหาเรานะคะ เพราะว่าพลังงานแต่ละคนที่ที่เจอกันแล้ว มันอาจจะเขาอาจจะดูเราไม่ออกด้วย ว่าเราจะว่าเราเป็นยังไง เขาอาจจะชอบเรามาก บางทีกระทั่งเขาไม่กล้าที่จะเข้าใกล้เรา เพราะพลังงาน energy ของเราก็ได้ มันก็มีหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ ที่ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกจะเข้าหาเราแบบไหนดี คิดเยอะคิดมากอะไรต่างๆนานามากมาย มันก็คือ เป็นอะไรที่ต้อง ค่อยๆให้ธรรมชาติวันและก็เวลานะคะ ทำงานกับความรู้สึกของคนทั้งสองคนนะคะ topic ของเราวันนี้นะคะ เรามาดูหัวใจของรักแท้ที่กำลังเดินทางมาหาคุณนะคะ อยากให้พลังใจกับทุกๆคน ใครที่ เล่นแอปเล่นเว็บเดทอยู่ หรือว่ารอคอยความรักที่เป็นรักแท้จริงๆ เจอหรือยังหรือยังไม่เจอเดี๋ยวเรามาดูซินะคะ ท่านใดอยากที่จะสมัครสมาชิกนะคะ support ทางช่องคลิกลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ในส่วนไลฟ์สดก็จะมาพูดคุยและจับพลังงานให้ด้วย ส่วน Pick a Card ส่วนตัวปิดรับจองถึงวันที่ สิบสาม กรกฎาคมนี้ แอดไลน์ด้านล่างนี้นะคะ ปรึกษาปัญหาหัวใจอึดอัดไม่สบายใจนะคะ ก็แอดไลน์ทักแชทได้เลย เดี๋ยวเรามาดูหัวใจของรักแท้นะคะ หัวใจรักแท้ที่กำลังเดินทางมาหาคุณนะคะ อันนี้เป็น Oracle Card แผนที่เรามาดูซิว่า Oracle Card แผนที่จะบอกว่าอย่างไร หัวใจรักแท้ ที่กำลังเดินทางมาหาคุณค่ะ ขอสักหนึ่งใบ ก็พอนะคะ Follow Reader นะคะ คนคนนี้เขามีความเป็นผู้นำค่ะ เขามีความเป็นผู้ใหญ่กว่าคุณนะคะ เขาเป็นคนที่มีความชัดเจน มีการวางแผนในชีวิต เป็นผู้นำนะคะ มีความสุข เป็นคนที่แบบ คือดูมีความเป็นผู้ใหญ่ แล้วก็มีความเป็นผู้นำมากๆ เหมือนเขาเป็นคนที่มีบริวารเยอะแยะมากมายที่ต้องดูแลที่ต้องจัดการ เป็นคนที่ friendly ดูดีมีเสน่ห์นะคะ เป็นคนอบอุ่น ชอบหรือว่าชอบเดินทาง รักธรรมชาติ รักสัตว์นะคะ มีความสุขกับตัวเองเดี๋ยวเรามาดูต่อ ว้าว The Hangman เป็นคนที่มีระยะห่างในความสัมพันธ์ สองเหรียญแล้วก็เก้าเหรียญค่ะ แล้วก็ The Sun ไพ่สวยงามมากๆเลย เขาเป็นคนที่จะทำอะไรต้องคิดก่อน คิดและไตร่ตรองและตรึกตรองนะคะ มีการเว้นระยะห่างของความสัมพันธ์ เป็นคนที่ใช้ความคิด ใช้เหมือนกับว่าบางทีบางครั้งเขาก็รู้สึกว่าตัวเองยังคงต้องขาดอะไร หรือว่าจะเติมเต็มอะไร หรือว่าจะเดินหน้าต่อไปในความสัมพันธ์ยังไง เขาค่อนข้างที่จะเป็นคนคิดเยอะแล้วก็คิดมาก จะคิดอะไรก่อนที่จะพูด คิดและทบทวนอะไรต่างๆมากมายนะคะ เก้าเหรียญนะคะ เขาจะมาพร้อมกับช่วงจังหวะเวลาที่คุณรู้สึกว่าคุณมีความสุขกับตัวเอง คุณมีความสุขกับตัวเอง คุณ balance ชีวิตของตัวเองได้ มีทั้งความสุข มีทั้งหน้าที่การงานที่ดีนะคะ อยู่ในเกณฑ์ที่ดี แล้วเขาจะเข้ามาหาคุณ เขาจะเป็นคนที่มีความรู้สึกที่มีความหยินกับหยางนะคะ มีความแตกต่างกัน แต่มีความลงตัว มีเคมีที่เข้ากัน แล้วก็ศีลเสมอกัน ไม่ว่าคุณกับเขาจะแตกต่างเรื่องวัย เรื่องทางไกล ต่างชาติ ต่างภาษาอะไรก็ตาม แต่หยินกับหยาง ความลงตัวของความรู้สึกและความละมุน แล้วก็เคมีที่เข้ากันนะคะ เหมือนกับว่าเขาจะเข้ามาในจังหวะที่คุณเป็นคนที่ดูแลตัวเอง รักตัวเอง แล้วก็เคารพตัวเอง ในช่วงจังหวะเวลาที่คุณแฮปปี้แล้วคุณมีความสุข คุณอาจจะรู้สึกว่าไม่ได้สนใจใครเลย ไม่ได้รู้สึกว่าจะ จะมีความรักก็ได้ หรือถ้ามีก็ขอให้เจอคนที่ใช่จริงๆ แต่ถ้าไม่มีก็สามารถที่จะอยู่คนเดียวได้ เพราะตัวตนของคุณมีพร้อมทุกอย่างหน้าที่การงานการเงินนะคะ มีความเพียบพร้อมสวยเซ็กซี่ดูดีมีเสน่ห์นะคะ เป็นพลังงานที่เป็นคนที่มีความเก่งมีความสามารถแล้วก็ฉลาดนะคะ แล้วก็เป็นคนที่พึ่งพาตัวเองได้ support ดูแลตัวเองได้ รู้สึกว่าคุณ กับเขาจะถูกชะตาตั้งแต่ครั้งแรกที่พบเจอกันเลยทีเดียว เพราะมันเหมือนกับว่า เหมือนกับคุณกับเขามีเคมีที่เข้ากัน แล้วมันถูกชะตาต้องตาต้องใจนะคะ เหมือนกับว่าถ้าเหมือนกับกลับไปเป็นเด็กกันอีกครั้งนะคะ ความรู้สึกเหมือนกับเป็นเด็กกันอีกครั้งนะ ได้รู้สึกว่าเชื่อใจไว้ใจ กล้าที่จะจับมือ กล้าที่จะจูงแขน กล้าที่จะทำอะไรร่วมกัน กล้าที่จะพูดอะไรที่เป็นลับๆหรือว่าส่วนตัวของตัวเองให้เขาฟังนะคะ รู้สึกว่า มัน มันเป็นตัวของตัวเอง ไม่ต้องเฟกไม่ต้องอะไรเลยนะคะ รู้สึกอบอุ่นแล้วก็อุ่นใจกับคนคนนี้ เขาจะมาเป็นแสงสว่างให้กับชีวิตของคุณ จากที่เคยรู้สึกว่าเสียใจนิ่งไปนานหรือว่าจบไปนานกับใครบางคนนะคะ ที่โสดมาแล้ว แต่คนคนนี้เป็นสิ่งที่สวยงามและสดใสมากๆนะคะ คุณจะรู้สึกว่าคนนี้เหมือน เหมือนคนที่รอคอยเหลือเกิน เหมือนมีความสุขอีกครั้งได้ยิ้มได้แฮปปี้แล้วก็มีความสุขอีกครั้งจากที่รู้สึกว่ามันจะมีไหมมันจะมีจริงหรอนะคะ แต่ช่วงเวลาที่คุณแฮปปี้กับตัวเอง มีความสุขกับตัวเอง เป็นคนที่สามารถที่จะเดินทางไปไหนก็ได้ support ดูแลตัวเองได้ทุกอย่างนะคะ keep balance ของชีวิตของตัวเองได้ดีมากๆ ในวันนั้นเขาจะเข้ามาเป็นสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกว่าสดใสและมีความสุขมากๆ เขา เขามีความเป็นผู้ใหญ่กว่าคุณแน่นอน และเขาก็มีความเป็นผู้นำด้วยนะคะ มีความแตกต่างกันแน่นอนค่ะ พลังหยินกับหยาง พลังงานแห่งความรู้สึกของ Infinity และเขาก็เป็นคนที่ ค่อนข้างที่จะ มีเหตุผล มีความชัดเจนในการตัดสินใจในการเดินทางของชีวิตของเขา มีการวางแผนนะคะ ตามเส้นทางของเขาที่เดินไปนะคะ แม้ว่าชีวิตของเขาอาจจะผ่านอะไรมาเยอะแยะนะคะ ล้มลุกคลุกคลาน แต่เขาไปถึงจุดหมายของเขาได้ นะคะ จุดหมายของเขาได้ คือเขาอาจจะประสบความสำเร็จเร็ว เขาอาจจะประสบความสำเร็จเร็วอะค่ะ ประสบความสำเร็จตั้งแต่อายุยังน้อยนะคะ พอ เลขสี่นี่ก็คือแบบมี ทุกอย่างพร้อมละ ความ ความมั่นคงมั่งคั่งในชีวิตของเขาแบบนี้ก็ได้ เพราะเขาผ่านอะไรมาเยอะแยะมากมาย ความเจ็บปวดเสียใจ อุปสรรคในการใช้ชีวิต อุปสรรคของผู้คน อุปสรรคของธุรกิจ หน้าที่การงานนะคะ ผ่านมาอะไรอย่างโชคโชนมากมายแล้วนะคะ ความเจ็บปวดเสียใจ เขาเป็นคนที่แข็งแกร่งและหนักแน่นมากๆเลยนะคะ เวลาที่คุณได้รู้สึกเจอเขา แล้วก็คุณจะรู้สึกว่า เขามา support ความรู้สึกของคุณให้คุณหนักแน่นแล้วให้คุณมั่นคงมากๆ จะทำให้คุณรู้สึกว่า คุณจะ คุณได้รับชัยชนะในเรื่องของความสัมพันธ์แล้ว คุณจะรู้สึกว่าคนนี้แหละที่จะทำให้ฉันรู้สึกว่าได้รับชัยชนะในเรื่องของความรัก ความรักที่ทำให้รู้สึกว่าคุณยิ้มได้มีความสุขอีกครั้งหนึ่งนะคะ Six of Wands เป็น เป็นเหมือนกับว่าสิ่งที่เราคอยมานานนะคะ มันมีมันมีแสงสว่าง มันมีความสุข มันมีความโลดแล่นในชีวิตมาอย่างมากมาย เพราะฉะนั้นคนคนนี้เป็นคนที่มีความอีโก้เหมือนกัน และเป็นคนที่ปกป้องหัวใจตัวเองได้ดีเหมือนกันด้วย มีความอีโก้ทำอะไรต้องดูยิ่งใหญ่ ต้องประสบความสำเร็จนะคะ เป็นคนที่เป็นผู้นำจริงๆนะคะ แล้วก็แข็งแกร่งหนักแน่น ไม่กลัวต่อสิ่งใดด้วยนะคะ เขาอาจจะดูมีความอีโก้ มีความองอาจ ขี้เก๊ก ดูทำอะไรดูต้องยิ่งใหญ่นะคะ ดูเหมือนกับต้อง show off อะไรแบบนี้นะคะ ไลฟ์สไตล์ มีความเป็นผู้นำสูงนะคะ The Magician เป็นคนฉลาดด้วย เขาเป็นคนที่มีพรสวรรค์นะคะ เป็นคนที่มีพรสวรรค์ มีความสามารถเก่งฉลาด รู้ว่าจะต้องทำยังไง รู้ว่าจะเข้าหาคนยังไง มีทริคต่างๆมากมายนะคะ เฉลียวฉลาดนะคะ บางทีดูฉลาดแกมโกงนะคะ แต่มันฉลาด ฉลาดในทางที่แบบ จะใช้วิธีไหนที่จะทำให้ธุรกิจไปต่อได้ จะใช้วิธีไหนที่จะคุยกับคนนี้ได้อะไรแบบนี้นะคะ จะคุยกับคนนี้ได้ยังไง ต้องใช้วิธีคำพูดอะไรคุยกับคนเพื่อเปิดใจคนประมาณนี้ เก่งฉลาดมีความสามารถ รู้ว่าความสามารถจะต้องทำยังไงนะคะ แล้วก็รู้ว่าธุรกิจหน้าที่การงานอะไรต่อไปจะเป็นอย่างไร ถึงเขาไม่รู้เขาก็ขวนขวายนะคะ ขวนขวาย ให้ตัวเองได้แบบอยู่เหนือกับ อยู่เหนือกับทุกคน ด้วยความไลฟ์สไตล์มีความเป็นผู้นำ แล้วก็ผ่านอะไรมาเยอะแยะมากมาย เขาจะรู้สึกว่าเขาจะต้องหาข้อมูลอะไรต่างๆมาให้เยอะมากๆนะคะ เพื่อที่จะได้อยู่เหนือ ทุกคนเป็นผู้นำทุกคนได้ เป็นคนที่ create หรือว่าเป็นผู้บริหารผู้นำแบบนี้ได้นะคะ เป็นคนที่ฉลาด ทำนู่นทำนี่ได้เก่งไปหมดทุกทางอะไรแบบนี้นะคะ เป็นคนที่มีความรู้เยอะนะคะ มีจิตวิทยาในการพูดคุยกับคนนะคะ เด็กถือถ้วยเป็นคนที่แต่งตัวทันสมัย อายุไล่เลี่ยกันกับคุณก็ได้ หรือว่าอายุมากกว่าคุณก็ได้ ชอบศิลปะนะคะ เหมือนศิลปะศิลปิน อารมณ์ อารมณ์ของ อาร์ต อารมณ์เหมือนการคิดอะไรต่างๆ ชอบฟังเพลงนะคะ ชอบฟัง ฟังเพลงเสียงดนตรีอะไรแบบนี้นะคะ ชอบทะเล ชอบธรรมชาตินะคะ เดี๋ยวเรามาดูสิ คุณอาจจะได้เจอเขาทางออนไลน์ Hermit นะคะ แล้วก็อัศวินดาบ เขาเป็นคนเหมือนกับว่าเข้าใจสัจธรรม ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตแล้ว อย่างที่บอกเขาผ่านอะไรมาเยอะแยะมากมายในชีวิตของเขานะคะ และก็เป็นคนที่ ชอบอยู่คนเดียว เป็นโสดมานานนะคะ บางทีก็ชอบอยู่นิ่งๆอยู่คนเดียว เป็นเนิร์ดๆ เป็นเหมือน feel คนที่แบบมีโลกส่วนตัวของตัวเอง พัฒนาเรียนรู้ค้นคว้าหาอะไรได้ด้วยตัวเอง แต่ถ้าเป็นคนที่พูดจาตรงๆเหมือนกัน ตรงๆทำอะไรตรงๆ คุยกันแบบมีเหตุผล คุยกันแบบเป็นผู้ใหญ่ ก็คือ ถ้านิ่งก็คือนิ่ง ถ้ามีเรื่องราวฉะได้คือฉะนะคะ ฉะได้ก็เหมือนกับว่าแบบถกเถียงกันให้กระจ่างและเข้าใจไปเลย ไม่ต้องมีอะไรคลุมเครือนะคะ ประมาณนี้ อาจจะเป็นคนชอบทำบุญนะคะ ชอบเข้าวัด หรือว่าแบบ เขาอาจจะพูดกับคุณในเรื่องของคามานะคะ แบบนี้ก็เป็นไปได้ เพราะเขาจะไม่รู้สึกว่าอยากทำให้ความสัมพันธ์มีบุคคลที่สามเข้ามานะคะ นี่คือหัวใจรักแท้ เป็นได้ทุกธาตุดินน้ำลมไฟออกมาครบเลยนะคะ และถ้าเกิดเจอชายหนุ่มนะคะ ที่เขามี The Chariot นะคะ เป็นคนที่มุ่งมั่นและดุดันมากๆ อาจจะเป็นคนที่ชอบรักการเดินทาง ต้องเดินทางไปตรงนู้นตรงนี้ ทางไกลต่างชาติต่างภาษาได้ อย่างที่บอกไปตั้งแต่ครั้งแรก แล้วก็เป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ตะลุยกับอุปสรรคทุกอย่างนะคะ สู้จนกว่าจะรู้สึกว่าประสบความสำเร็จหรือว่าจะได้ไม่ได้ยังไงนะคะ เป็นคนมุทะลุดุดัน ถ้าจะจีบก็จีบให้ได้นะคะ ไม่รู้จีบจะติดหรือไม่ติดยังไงก็แล้วแต่ก็จะจีบไปให้ได้ในไลฟ์สไตล์เขา ไม่กลัวสิ่งใดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูต่อ แปดไม้เท้า มันอาจจะเกิดเรื่องเกิดขึ้นกระทันหัน คุณอาจจะได้พบเจอเขาคนนี้นะคะ ไม่ว่าจะพบเจอกันทางไกลหรือผ่านออนไลน์อะไรก็แล้วแต่ ถ้าได้เดินทางคุณอาจจะเจอเขาอย่างกระทันหัน หรือว่าเข้ามาจีบคุณอย่างกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัว หรือว่าความรู้สึกมันรู้สึกว่า มันมีเคมีมันมีอะไรที่ spark ถึงกันและกันกับเขาคนนี้นะคะ เขาคนนี้ถ้าเจอคุณพร้อมที่จะพุ่งชนกับคุณตั้งแต่ครั้งแรกเลยทีเดียวนะคะ แต่เขาค่อนข้างมีความสัมพันธ์ มีความรู้สึกของความสัมพันธ์ที่จะต้องพิสูจน์ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่บนพื้นฐานความเป็นจริง คุณจะเจอคนที่เขาเก่งและฉลาดนะคะ control อะไรได้ดี ถึงแม้เขาจะยุ่งวุ่นวายมากแค่ไหน แต่เขาจัดการหน้าที่การงานการเงินอะไรของเขา แล้วก็ความสัมพันธ์ของเขาได้ดีนะคะ และเป็นคนที่ฉลาดด้วยอย่างที่บอก ฉลาดที่จะเข้าหา ฉลาดที่จะ คุยแล้วก็รู้ว่าความสัมพันธ์จะต้องเดินไปอย่างไรนะคะ เดวิล เขาคนนี้เป็นคนที่มีอดีตเจ็บปวดในเรื่องของความรักสามเศร้าที่หนักมากๆมาก่อน เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้ค่ะ ที่ผ่านอะไรมาเยอะแยะมากมายและโชคโชนนะคะ เดวิล ความเสน่หา ความเสน่หาก็ได้ สิ่งเสพติดก็ได้ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกเขาอาจจะเป็นคนที่ชอบเดินทางมาก บ้างานมากนะคะ หรือเป็นคนที่แบบ ถ้าจะติดต่อสื่อสารก็ต้องแบบมาเจอกันจริงๆ แล้วก็ติดต่อกันจริงๆ แล้วก็รอคอยอดทนได้จริงๆ ถึงแม้หัวใจจะรุ่มร้อนเพียงใดก็ตามนะคะ การปรับความเข้าใจระหว่างคุณกับเขา คุณกับเขาอาจจะมีอะไรที่แตกต่าง คุยกันไม่ลงตัว สุดท้ายแล้วมันก็จะปรับความเข้าใจได้ อะไรบางสิ่งบางอย่าง ถอยออกไปก่อน ถ้ามันรู้สึกว่าเป็นอะไรที่โฟกัสมากเกินไป เรารู้สึกคิดเรื่องเขามากเกินไป ถอยออกมาก่อนนะคะ เอาหัวใจ เอาความรู้สึกของเราออกมาก่อน ด้วยคิดด้วยเหตุและผลให้มากๆ แล้วคุณจะรู้สึกว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ใต้ control ของเรา เราจะไม่ได้ไปอยู่ ใต้ control ของใครนะคะ เราจะควบคุมความรู้สึกของเราให้ให้ให้หนักแน่นเข้าไว้นะคะ เพราะไม่มีใครทำอะไรเราได้ด้วยด้วยความรู้สึกของเราเอง สิบไม้ เขาคนนี้เป็นคนคิดมากคิดเยอะนะคะ มีภาระหน้าที่เยอะแยะมากมายที่ต้องดูแลที่ต้องจัดการ แล้วก็เป็นคนที่แบบโอ้ย ถ้าจะ เหมือนมีอะไรก็คือแบบ แต่ถ้า ถ้ามีอะไรที่ต้องจัดการให้ยุ่งมากๆ ถ้าถึงจังหวะที่เขาจะเข้าหาคุณ เขาก็จะสละสิ่งนั้นได้ เขาจะหาเวลามาให้ได้นะคะ ก็อย่างที่บอกค่ะ เขาอาจจะมีเรื่องที่ต้องคิดเยอะคิดมาก แล้วก็มีภาระอะไรที่ต้องคิดเยอะแยะมากมาย อาจจะเป็นคนที่ทำงานเยอะ การบริหารธุรกิจหน้าที่การงานเขาเยอะ หรือเขาอาจจะเป็นคนที่คิดมากอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ ความสัมพันธ์ถ้าเราไปโฟกัสหรือว่าเร่งเร้ามากเกินไป มันจะเป็นอะไรที่สามเหรียญ เขาเป็นนักวิศวกร นักออกแบบนักวางแผนนักพัฒนานะคะ เป็นคนคิดมากคิดเยอะค่ะ มีการวางแผนในชีวิต แผนที่หนึ่ง แผนที่สอง จัดการการ การบริหารการธุรกิจหน้าที่การงานของเขาที่จะทำ เพราะฉะนั้นเขารู้สึกว่าเขาต้องเป็นคนที่ใช้ความคิดอะนะคะ ออกแบบหรือไอเดียอะไรต่างๆ มากมายต้องใช้ความคิดใช้การ create นะคะ ใช้ความเป็นผู้นำที่จะต้องดูแลควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างให้มันมันไปต่อได้ วางแผนในอนาคตจะทำยังไง ธุรกิจหน้าที่การงานจะเป็นยังไง องค์กรจะเป็นอย่างไรนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นคนที่มีความคิดคิดเยอะคิดมากเหมือนกัน ถ้าคือจะจะนิ่งไปใช้ความคิดก็คือใช้ความคิดจนบ้าคลั่งอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ ก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของ การปวดหัวไมเกรนนะคะ อะไรแบบนี้ แต่เขาเป็นคนที่แบบ ถ้าอยู่ในหน้าที่การงานก็คือจริงจังนะคะ จริงจังแล้วซีเรียสโฟกัสอะไรได้ดี แล้วก็ตัดสินใจอะไรได้ดี แต่ถ้าอยู่ในความรู้สึกของ เอ่อ holiday vacation อะไรอย่างนี้ ก็เหมือนกับ มีความเด็กน่ารักกุ๊กกิ๊กนะคะ เหมือนกับว่ามี ต้องออกไปเดินทางไปที่อื่นๆ เพื่อที่จะ relax ตัวเอง หรือชอบอยู่กับธรรมชาติเพื่อที่จะให้ธรรมชาติบำบัดความรู้สึกนะคะ ของเขาเองนั่นเองนะคะ นี่คือหัวใจรักแท้คู่ชีวิตที่ จะทำให้คุณรู้สึกว่าเข้ามาทำให้คุณมีกำลังใจ นะคะ การ healing เยียวยาจิตใจระหว่างคุณและเขาที่เคยผ่านบาดแผลความรักที่เจ็บปวดมาเหมือนกัน คุณก็จะผ่านความรักที่เจ็บปวดมาเหมือนกันนะคะ รักสามเศร้าหรือ อะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ ในชีวิตที่มันเจ็บปวดและเสียใจเหลือเกินนะคะ คือสุดท้ายแล้วเขาจะมีอะไรที่เหมือนคุณคล้ายคุณมากๆ ถึงแม้จะมีความแตกต่างนะคะ เป็นเรื่องของธรรมดา เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ค่อยๆใช้เวลานะคะ Past life relationship ค่ะ เป็นคนในอดีตชาติที่กลับมาเจอกับคุณ เพราะฉะนั้นพลังงานในอดีตชาติคุณจะรู้สึกว่าผูกพัน ผูกพัน ความรู้สึกอบอุ่นต้องตาต้องใจตั้งแต่ครั้งแรกที่พบเจอ อย่างที่บอกไปครั้งแรก มันจะรู้สึกว่าอบอุ่น เหมือนได้กลับบ้าน เหมือนไม่ต้องเฟก ไม่ต้องอะไรเลย คือเป็นตัวของตัวเองมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นจงใช้ความรู้สึกของเราว่าเราจะต้องพิสูจน์เขาเหมือนกัน New Love เป็นรักครั้งใหม่ของคุณอย่างที่บอก ผ่านเรื่องราวความเจ็บปวดเสียใจมาเหมือนกัน และเป็น New Love ด้วยนะคะ เป็นรักครั้งใหม่ของคุณ ของทุกๆคน ขอให้เชื่อไว้ สเปคของเราสำคัญมาก True Love ด้วยเห็นไหมคะ นี่คือหัวใจรักแท้ของคุณนะคะ True Love this is the romance of a lifetime นะคะ คุณจะเจอคนที่เป็นลักษณะแบบนี้เข้าไป แต่ความสัมพันธ์อยู่จะต้องอยู่บนพื้นฐานความเป็นจริง เพราะเราจะต้องพิสูจน์กันและกันค่ะ ไม่มีอะไรที่ได้มาโดยการไม่พิสูจน์ก่อน Very soon clear energy ที่ต้องการให้ให้เราได้รับในชีวิตความรักของเรา และคุณจะรู้สึกว่ามันรวดเร็ว เข้ามาอย่างรวดเร็ว แล้วก็กระทันหัน พอเมื่อไหร่ที่เรามีเรื่องอะไรที่เราต้องโฟกัสก่อนนะตอนนี้ Healing Family Issues ค่ะ ให้อภัยกับครอบครัวของเรา ดูแลครอบครัวของเรา เพราะความรักความสัมพันธ์ มันเกี่ยวพันกับครอบครัวของเราและของเขาด้วย เขาเป็น Family Man จริงๆ และฮันนีมูนจะเกิดขึ้น คุณจะได้พบเจอกับเขาในที่ที่สวยงามมากๆ เขาอาจจะอยู่ประเทศที่เวนิส อิตาลี อะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือสถานที่ที่มีน้ำ มีทะเล หรือมีอะไรที่เชื่อมต่อนะคะ เขาอาจจะอยู่เมืองที่สวยงามมากๆ แล้วก็เดินทางมาหาคุณ การได้พบเจอกันออนไลน์มันเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์ บางท่านอาจจะได้พบเจอสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามนะคะ ที่เกิดขึ้นก็เป็นไปได้ ยังไงขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นแล้ว เจอแล้ว ได้เดทกันแล้ว และมีการห่างกันออกไป นิ่งกันออกไป เราต้องควบคุมอารมณ์ของตัวเองให้มากๆนะคะ มีเหตุและผล ใช้หลักความเป็นจริง ไม่วุ่นวาย ไม่อึดอัดกับความรู้สึกของตัวเองที่เกิดขึ้นเพราะอะไร เพราะสิ่งสิ่งนั้นมันจะทำให้เราไม่เป็นตัวของตัวเอง เพราะคุณกำลังเจอพลังงานของ True Love และคนในอดีตชาติ ที่คุณจะรู้สึกว่า ไม่เคยได้รู้สึกแบบนี้กับใครมาก่อน ไม่เคยมีใครทำความรู้สึกของคุณให้เป็นแบบนี้เลย นอกจากเขาคนนั้นนะคะ Romance ความโรแมนติกกำลังจะเกิดขึ้น เป็นรักแท้เป็นคู่แท้ค่ะ The True Love ของคุณนะคะ เขาเป็นคนอดีตชาติที่กลับมาสร้างรักแท้ให้คุณ you already คุณพร้อมที่จะมีความรักแล้ว ถ้าใครรออยู่ คุณจะได้พบเจออย่างแน่นอน ขอให้เปิดใจ เปิดโอกาสคิดบวกไว้ พาตัวเองเข้าสู่สังคมนะคะ แอปพลิเคชันหรืออะไรที่ต้องการ ที่จะหาคนที่ใช่เป็นผู้เลือกนะคะ สมัยก่อนมันก็มีรายการใช่ไหมคะ ที่แบบต้องเอาตัวเองไปเป็นผู้เลือกเลือกในรายการหาคู่ใช่ไหมคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าสังคมทุกวันนี้มันมีอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายนะคะ ออนไลน์หรือหรือตัวเลือกที่เยอะขึ้นเราก็ต้องเฟ้นหาคนที่ดีจริงๆ แล้วคนที่ใช่จริงๆ เพราะมันมีอะไรที่หลากหลาย มันจะไม่เหมือนเมื่อก่อนนะคะ There's something better มันมีสิ่งที่ดีกว่า ถ้าใครรู้สึกอึดอัดและเสียใจตอนนี้ คุณจะเจอสิ่งที่ดีกว่าอย่างแน่นอน ขอให้เชื่อไว้ว่าคุณจะเจอสิ่งนั้น เพราะ เพราะคุณจะต้องเจอสิ่งที่ดีกว่า คุณน่ารัก คุณเป็นคนดีค่ะทุกคน คุณคู่ควรที่จะเจอความรักที่ดี และมันจะมีสิ่งที่ดีกว่ารอคุณอยู่อยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องกลัวเลยนะ ไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้น ต้องปล่อยวาง อย่ายึดติดกับสิ่งที่ทำให้เราเสียใจและเจ็บปวดก่อนหน้านี้นะคะ หัวใจรักแท้ ที่กำลังเดินทางมาหาคุณ หัวใจของเขาสวยงามมากๆ เพราะเขาเป็น Family Man ที่อบอุ่น รักครอบครัว แล้วก็จะเข้ามารักคุณ และจะเป็นรักแท้ของคุณ และจะมาดูแลใจของคุณด้วยนะคะ Happiness ความสุขกำลังจะเกิดขึ้น และเกิดขึ้นในทุกวัน October นะคะ เดือนตุลาคมหรือเปล่าที่คุณจะได้พบเจอ July นะคะ เป็นธาตุไฟ ธาตุลมนะคะ มาดูซิ Love ความรักของคุณกำลังจะเข้ามา April นะคะ ธาตุไฟ ธาตุลม ธาตุดิน ธาตุน้ำนะคะ April เดือนเมษา สิ่งที่คุณจะได้พบเจอ Older woman นะคะ คุณอาจจะได้พบเจอนะคะ ท่านชาย คุณอาจจะได้พบเจอสาวที่มีความเป็นคนที่อายุมากกว่าคุณก็ได้นะคะ หรือมีความเป็นผู้ใหญ่มากๆเลยก็เป็นไปได้ อ่ะ ใบที่สองมา โชคดีค่ะนะคะ วิวนะคะ กงล้อแห่งโชคชะตานะคะ เพราะฉะนั้นอนุญาตให้ชีวิตความรักของทุกคนหมุนไปตามจังหวะของช่วงชีวิต ปลดปล่อยสิ่งต่างไป เพราะว่าคุณจะเจอสิ่งที่ดีความโชคดีกำลังจะเข้ามาหาคุณอย่างแน่นอน บางท่านอาจจะได้เจอสาวที่อายุน้อยกว่า น่ารักหมวยนะคะ ขออีกสักหนึ่งใบ January นะคะ อาจจะเจอหนุ่มที่มีความนิ่งดั่งน้ำแข็งนะคะ แล้วมีความใจเย็นมากๆ มีความเป็นผู้ใหญ่นะคะ อาจจะ เป็นชาวราศี ได้ทุกราศีนะคะ เขาอาจจะคุณอาจกับเขาอาจจะได้เจอกันเดือนมกราคมก็ได้นะคะ แต่ด้วยความที่พลังงานของเขา marriage หรือไม่คุณก็อาจจะได้แต่งงานกันช่วงมกราคมก็เป็นไปได้นะคะ หรือว่าในช่วงไหนทุกๆเดือนก็ได้ ที่เป็นอะไรที่แบบพร้อมทั้งคู่นั่นเอง แต่การแต่งงานจะเข้ามาหาคุณ นี่คือรักแท้ที่จะเข้ามาหาคุณจริงๆนะคะ ความมั่งคั่งก็มาค่ะ เหรียญแห่งความมั่งคั่ง ความร่ำรวย ทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาเป็นสิ่งที่ support ทำให้คุณรู้สึกว่ามีความ มีความมั่นคงในชีวิต เป็นคู่ที่มีความมั่นคง well นะคะ Family ครอบครัวที่อบอุ่น ครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ ครอบครัวที่เป็นสิ่งที่ดีจริงๆ เป็นสิ่งที่ใช่จริงๆ มันเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้น คุณจะพบเจอความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณรู้สึกว่าอบอุ่น แล้วก็คุ้นเคยเหมือนคนในครอบครัว ออกัส ธาตุไฟ นะคะ นี่คือพลังงานของคลิปวิดีโอนี้ กับความสัมพันธ์ที่มันจะเกิดขึ้นจริง สัมผัสจับต้องได้จริงๆ ไม่ใช่ความสัมพันธ์แบบเล่นๆเด็กๆ เพราะฉะนั้นถ้าเราคิดจริงจัง เราก็จะได้เจอคนที่จริงจัง เป็นความรักจริงๆ ถ้าเราคิดรู้สึกคิดเล่นๆ ไม่ได้อะไรกับใคร เราก็จะได้เจอสิ่งนั้นนะคะ เพราะว่า energy พลังงานของเราเป็นอย่างไร มันจะดึงดูด สิ่งแบบนั้นเข้ามาหาเรา อันนี้คือเรื่องจริงนะคะ เรื่องจริงมากๆเลยทีเดียว นี่คือหัวใจรักแท้ที่กำลังจะเดินทางเข้ามาหาคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาทอยลูกเต๋ากันค่ะว่าได้เลขอะไรนะ ออกมาแล้วนะคะ เป็นเลขพลังงานของ เลขหก นี่เลขเก้า นี่เลขหกค่ะ จริงๆออกมาได้ทุกราศีจริงๆ เขาคนนี้อาจจะเกิดเดือนหก มิถุนายน หรือว่าวันที่หก หรืออีกหกเดือนนี้ที่คุณจะได้เจอกับเขาก็ได้นะคะ อาจจะได้เจอกันแล้วอาจจะได้พบเจอกันในช่วงอีกหกเดือนหลังจากนี้ก็ได้นะคะ เหมือนกับว่า สิ่งดีๆ ต้นปีหน้านี้กำลังจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นกับทุกๆคน ถ้าขอให้รู้สึกว่า เรามีตอนนี้โฟกัสกับสิ่งที่มันจะเป็นไปก่อนนะคะ ตอนนี้ก็เปิดประเทศละ อะไรบางสิ่งบางอย่าง มันก็จะดีละช่วงสิ้นปีนี้ ขอให้ได้เดทกับเขาคนนั้น พบเจอคนทางไกลที่คุณรอคอย ใครที่จะมีคนคุยแล้วอาจจะมี plan มาหากันในช่วงสิ้นปีปลายปีนี้ก็ได้นะคะ หรือว่า เอ่อ ได้ ได้คุยได้เดท หรือว่าได้ไปท่องเที่ยวทางไกล คุณอาจจะได้เจอกับเขาคนนี้ก็เป็นไปได้ค่ะนะคะ นี่คือหัวใจรักแท้ที่กำลังเดินทางมาหาคุณ ขอให้ทุกคนเจอสิ่งดีๆ และอย่าลืมว่าอาจจะเจอใครที่เขามีจิตวิทยาในการคุยกับเรา อะไรแรกๆในการความสัมพันธ์อาจจะรู้สึกว่ารวดเร็วกระทันหันนะคะ เขาอยากทำให้คุณ รู้สึกว่าเขาจะแสดงออก เขาจะจีบคุณ เขาจะทำให้คุณ เขาจะทำให้คุณชอบเขา นะคะ และก็จะพยายามทำให้ คุณแสดงออกว่าชอบเขาหรือเปล่านะคะ หลังจากนั้นเดทสองเดทสามเดทสี่มันอาจจะมีการนิ่งไปห่างไปก็ได้ นี่แหละที่เราจะต้องควบคุมอารมณ์ด้วยเหตุและผลว่าเราเป็นอะไรกับเขาหรือยังนะคะ เราจะทำยังไงดี มีสติให้มากๆ อยู่กับตัวเอง อย่าเพิ่งอารมณ์วีนเหวี่ยงหรือว่าอะไรไปนะคะ ให้มันโฟลว์กับความรู้สึกไปก่อน เพราะคนที่ใช่หัวใจที่เป็นที่เป็นรักที่ใช่ รักแท้จริงๆ คุณจะ ถ้าเป็นคนที่ใช่แล้วเรามีสเปคมา หรือถ้าเราไม่มีไม่ไม่ได้มีสเปคมาแต่มีบ้าง เวลาเจอคนที่ใช่จริงๆ เราจะรู้สึกและสัมผัสได้ค่ะ ว่าคนคนนี้แหละคือคนที่ใช่ หัวใจมันจะบอกเลย เสียงหัวใจมันจะบอกว่าอบอุ่นและคุ้นเคยมากๆ มันจะเป็นตัวของตัวเอง มันไม่ต้องวางฟอร์ม ไม่ต้องเก๊กอะไรเลยนะคะ รู้สึกเหมือนคนในครอบครัว เหมือนกับพูดอะไรเปิดใจอะไรได้หมด เป็นตัวของตัวเองมากๆ เพราะฉะนั้นใช้เวลา นะคะ การกระทำคำพูดทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเครื่องพิสูจน์ของกันและกันกับรักแท้นะคะ เพราะถ้าเราไม่พิสูจน์แล้ว เราพิสูจน์กันน้อย บางคู่บางท่านก็อาจจะจบไป ด้วยความเสียใจก็มีเยอะแยะเลยนะคะ มันมันขึ้นอยู่กับว่าเราจะ เราจะ เราจะเจอแบบไหน เราจะหนักแน่นเข้มแข็งพอได้หรือเปล่านะคะ แล้วเราจะ มีเหตุและผลและตรรกะของเราที่เราจะเลือกคนที่ใช่แล้วรู้สึกกับคนที่ใช่จริงๆ ไม่รู้สึกผิดไปกับคนที่ เข้ามาเป็นตัวหลอก เข้ามาเป็นคามาของเรานะคะ ทุกคนก็ประมาณนี้กับคลิปวิดีโอนี้อยากที่จะให้พลังใจกับทุกๆคน ใครที่รอคอยรักแท้กับความรักที่จะเข้ามาอย่าเพิ่งสิ้นหวังหมดหวังไปนะคะ เพราะการได้เจอกับใครสักคนหนึ่งมันใช้เวลามากๆ พอเจอแล้วมันก็ต้องใช้เวลาไปอีกนะคะ ใช้เวลาไปอีกได้เรียนรู้เรียนรู้กันในทุกๆวันไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ เพราะชีวิตคือการเรียนรู้อยู่กันไปแล้วก็ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ กาลเวลาหมุนไปทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ต้องเปลี่ยนแล้วก็ปรับเปลี่ยนใหม่นะคะ เพราะฉะนั้นก็เปิดใจทุกสิ่งทุกอย่างมันมีสิ่งที่ดีกว่า แล้วคุณก็พร้อมแล้ว อย่าลืมที่ควบคุมแล้วก็มีเหตุผลให้มากๆ โฟกัสแล้วก็รักตัวเองให้มากๆนะคะ เคารพตัวเองนะคะ ให้เกียรติกับตัวเองนั่นคือสิ่งที่ดีที่สุด เพราะคุณจะได้พลังงานนั้นกลับมาสะท้อนกลับมาหาคุณค่ะ ไม่ว่าจะเป็น เพื่อนมิตรเพื่อนร่วมงานหรือว่าสิ่งต่างๆนะคะ ไม่ใช่เรื่องคู่รักอย่างเดียวนะคะ โอเค ก็ประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชม ขอให้ทุกคนเจอรักแท้ ได้แต่งงานได้ฮันนีมูนเร็วๆ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าวันนี้ สวัสดีนะคะ